สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้นะคะทีนกำลังนั่งรอแท็กซี่ให้มารับอยู่นะคะ ไปส่งที่สุวรรณภูมิโดยทริปนี้ทีนจะไปเที่ยวจอร์เจียกันนะคะ เพื่อนร่วมทริปของที่วันนี้ก็คือมาริสานั่นเองนะคะ ทริปนี้ก็คือจะเป็นสองสาวโสดตะลุยจอร์เจียนะคะ แต่ทุกคนรู้ไหมคะว่าประเทศจอร์เจียเขาฟรีวีซ่าให้คนไทย 365 วันนะคะ แปลว่าเขาฟรีวีซ่าให้เราตั้ง 1 ปีคือแบบ oh my god มันดีมากไม่ต้องไปเสียเวลาเตรียมขอวีซ่าหรือเสียวันหยุดไปขอวีซ่านะคะ ก็คือเดี๋ยวไปดูกันว่าทริปนี้เราจะเจอสถานการณ์อะไรบ้าง เดี๋ยวแท็กซี่มาแล้วทีมต้องไปแวะรับมาริสาก่อนนะคะ ตามไปดูทริปกับพวกเรากันนะคะ อันนี้ก็เป็น airport look ของทีนวันนี้นะคะ ใส่แบบสบายๆ เพราะเราจะต้องไปนอนยาวบนเครื่องนะคะ เป็นแท็กซี่ของเรานะคะทีนจะใช้เจ้านี้ประจำนะคะ ราคาถูกและดีมากรถดีด้วย Hi girl <laughs> ยังไม่เมานะ Ready go ของ Turkish Airlines แล้วต้องไปที่ช่อง N นะคะ เดี๋ยวเราจะไปเช็คอินกันก่อน แต่เดี๋ยวนี้ไม่ค่อยช้าแล้วนะคะที่สุวรรณภูมิ เดี๋ยวไปดูว่าเราสามารถเช็คอินออนไลน์เอ้ยไม่ใช่ออนไลน์ตรงตู้ที่แบบ self check-in
You want to see something funny?
เพราะว่าในเคาน์เตอร์เช็คอินของสายการบิน Turkish Airlines นะคะ คิวไม่ยาว ขึ้นไปเช็คกระเป๋าแล้วก็ตมนะคะ Easy Turkish Airlines ไปลงอิสตันบูลไปไปไป สนามบินบ้านเราสวยนะว่าไป คิดเรา
อันนี้ไม่ได้อ่ะ
ตรึกเป็นซื้อสองที่นั่งตรงนี้นะคะความที่วันเป็น flight ยาวเราจะใช้เวลา 10 ชั่วโมงในการบินไปที่สนามบินอิสตันบูลที่เทอร์เกียนะคะ
เปิดให้ดู
เนี่ยตรงไหนอ่ะ เปิด เดี๋ยวจะเปิดให้ดูนะคะว่าข้างในมีอะไรบ้าง มันเป็นแบบ gift bag อะไรเงี้ยเดี๋ยวเป็นอุปกรณ์ก็มีแปรงสีฟันยาสีฟันไว้มีถุงเท้าด้วย เอาไปให้พ่อ <laughs> พ่อมีขาข้างเดียว แล้วก็มีรองเท้าให้ด้วย
ว้าว
ว้าว slipper มีที่อุดหูที่เซอร์ไวเป็นขวดนะคะ ดีจังเลย มันจะไม่หก น่ารักมากเลยอ่ะ ไอ้ได้แล้วไวน์อันนี้เป็นพาสต้าไก่ปะอุ้ยแต่น่ากินอ่ะเอาพาสต้าผักให้เป็นผัก แต่หอมมากเลยอ่ะ แต่ปลาก็น่ากินได้เยอะ โอ้ยแต่ bread นี่สิขนมปังนี่ชอบอันนี้ก็จะเป็นมันบดปะใช่ปะขี้เกียจเปิดอะผัก
Looks like dessert.
แล้วก็อันนี้ this is dessert อันนี้เค้ก I think something like mashed potato something ให้ไม้สายเปิดให้ดูคืออะไร
Hummus ปะ Yeah, hummus.
อ๋อ เป็นฮัมมุสที่เป็น ถั่วบดมั้ง <laughs> ถั่วบดเรียกง่ายๆ ของคนแขกก็ชอบกิน Cheers ติ้ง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  <laughs> ตอนนี้เราถึง สนามบินอิสตันบูลแล้วนะคะ ตอนนี้ประมาณตี 5:30ของเวลาที่นี่บ้านเราประมาณเกือบ บ้านเราเท่าไหร่8:30 9 โมง
Now it's ตี 5 here, so it's
เดี๋ยวเรา
6 7 8 8
จะไปหา gate นะคะ เพราะว่าเราจะต้องต่อเครื่องจากที่สนามบินอิสตันบูลไปทบิลิซี่
ทบิลิซี
ทบิลิซี่ของจอร์เจียอีก2 ชั่วโมง สู้ไหมอีก2 ชั่วโมง สู้ไหมคะ สู้ไหมคะ สู้
มีไวน์ด้วย
สู้ ดื่มไวน์ดื่มไวน์ ดื่มไวน์ตอนอาหารเช้า สนามบินอิสตันบูลนะคะ ใหญ่นะ ไม่ใช่ไม่ใหญ่ ตอนนี้ตี 4:30คน พลุกพล่าน ไอ้ก็หายังไม่เจอตาไม่ดี พระอาทิตย์กำลังจะขึ้นนะคะ เดินทางไปจอร์เจีย สวยเนาะ ขึ้นเครื่องแล้วนะคะ เจอกันทบิลิซี่อีก2 ชั่วโมง ถึงแล้วนะคะจอร์เจียหลังจากการเดินทาง 13 ชั่วโมง ตอนนี้เราอยู่ข้างนอกสนามบินแล้วนะคะ เออยังอยู่ในสนามบินอยู่เพราะว่าหาร้านแลกเงินอยู่เขาบอกว่าให้แลกเงินที่นี่นะคะ เพราะว่า rate มันจะดีกว่าในเมืองอะไรเงี้ย เดี๋ยวเราไปหาแลกเงินแล้วก็เรียกแท็กซี่ แล้วก็ไปโรงแรมกันนะคะจอร์เจียมากร้านแลกเงินที่เนี่ยให้ rate ไม่เท่ากันถ้าบ้านเรานะ ติดๆอย่างเงี้ยเนาะจะให้เท่ากันหมดเลยนี่มีคอมมิชชั่นไม่มีคอมมิชชั่นนะไม่รู้ แต่เงินของจอร์เจียนะคะเขาเรียกว่าลารี LLARI 100 บาทเท่ากับ
ถ่ายอะไรเนี่ย
7 ลารี ถ่ายสองคนผัวเมีย ทุกคนมาที่นี่แนะนำให้ใช้
โบ๊ทนะคะ
Bolt นะ Bolt ของแอป Bolt อะที่ใช้บ้านเราก็คือมาใช้ที่นี่ได้นะคะ เพราะว่าราคามันถูกกว่ากันเยอะ อันนี้ทินเรียกไปที่โรงแรม 30 นาทีนะครับ มันช้าไอ้ Bolt ชาร์จประมาณ 16 ลารี่แล้วก็แท็กซี่ชาร์จแบบว่า
พ่อใหญ่ชาร์จอะไร นี่ไงเขาเรียกโบ๊ท
60 40 100อย่างเงี้ยคือแบบราคามันต่างกันแบบต่างกันเยอะมากเลยไป Bolt นะคะ แล้วเขาบอกว่าในเมืองก็คือใช้ Bolt สะดวกที่สุดแล้วก็ถูกด้วย แนะนำนะคะเงินของเขาเดี๋ยวเราไปให้เขา <laughs> นี่คือที่เราจองไว้จริงๆนะคะ เป็นที่เขาเปิดมาหลายสิบปีแล้ว ฮิลตันอ่ะเขาอยากถ่ายรูปกับคนคนนี้ถ่ายดีเนี่ย
ก็ไปถ่ายแล้วเข้าแต่อีกอันนึงเหมือนเขาแบบ
ใช่ป่ะเนี่ยฮิลตัน ไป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 เจอแล้ว ของจริงที่เราจองนะคะ โอ้อันนี้ใหญ่ เมื่อกี้มันเป็นแบบ resident Hi อันนี้ดูใหญ่ ชอบรูปวันนี้ เราอยู่ชั้น 11 นะ 11 ห้องอะไรไป ไปไปไป นี่นะคะห้องราคา 3,500 4,000 มั้ง
มั้ง
อันนี้ราคาพิเศษแล้วนะ ไม่รวมอาหารเช้านะจ๊ะ
I think 3,400 3,500
เปิดดูสิ ขอเปิดดูหน่อยสิ มีวิวอะไรบ้าง โอ้โห วิวอะไร อ๋อ
Wow, mountain view.
mountain view
At least we have a window.
เนี่ย
ห้องต่อๆไปไม่มี
ดูห้องน้ำนิดหนึ่ง เป็นที่อาบน้ำปกติผ้าตามมาตรฐานโรงแรมทั่วไปนะคะ
International standard.
จุ้งจุ้ง